โอเคขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ในที่สุดผมผมก็ได้เปิดเสียงอีกรอบหนึ่ง ก็คือผมตอนคลิปเก่าๆเอาแบบ คลิปเก่าผมโทรกับเพื่อนไง แล้วก็อันนี้คือคลิปสร้างเมืองนะครับ ซึ่งเมื่อซึ่งมันมีอีกอันหนึ่งที่เป็นคลิปสร้างเมืองกัน แต่ว่าถูกแต่ว่า เราเราไม่ บอกว่าง่าย ติดลิขสิทธิ์ผมเลยต้องลบทิ้ง ซึ่งคลิปนั้นผมได้สร้างเรือรบ เอาไว้อยู่ แต่แมปมันก็ยังอยู่นะครับ แต่ผมได้หยุดแต่ผมกับเพื่อนได้ตัดใจว่ายกเลิกการสร้างมันเนี่ย มาสร้างนี้ซึ่งบ้านที่ผมกำลังสร้างอยู่นี้อันนี้คือบ้านผมนะบ้านที่ผมกำลังสร้างอยู่นี้คือในชีวิตจริงคือตอนนี้แหละ คือผมคือส่วนนี้เหรอบ้านเพื่อนผมมันไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านในชีวิตจริงของเขา จริงในการเขา แต่ของผมก็ประมาณนี้ไอ้สาเหตุที่มันมีแบบว่าสองบางนี้ก็คือข้างในเป็นสีอย่างนี้แต่ข้างนอกเป็นสีเทาๆอย่างนี้ โทรศัพท์ก็แบบนี้อะไรส่วนพื้นของความจริงมันเป็นแบบว่าลายกระเบื้องไอ้สีส้มๆแบบเนี้ยแต่มันไม่มีมันมันไม่มีอะไรใครยกเว้นนั้นแหละ อันนี้ อันจุดเกิดของเราอยู่พิกัดศูนย์ศูนย์นะครับไม่ไกลมาก นี่ผมกะอันนี้ผมทำโรงแรม ย่อมย่อม เกิดแล้วคือสวนสาธารณะนะครับ คือคือผมก็วางแผนอยู่ว่าจะเกิดเนี่ยเนี่ย เกิดมาอยู่นี้ คือผมทำคนเดียวในไอ้ตรงเนี้ยแล้วก็มีชื่อผม นี่ Q สองสี่สองเก้าไม่ใช่ขออภัยครับ Q แปดสี่สองเก้าชื่อเดียวกับใน Minecraft เลย นั่นแหละผมลองเตรียมแบบมาคือตรงนี้ผมอาจจะดัดแปลงในอนาคตซึ่งนี่คือถนนรูปรูปต้นแบบผม ซึ่งเออใช่ เออไม่แน่ใจว่ามันต้องทำอย่างนี้แบบคนเห็นทหารอย่างนั้นใช่ป่ะคำตอบคือนี่อะตรงหน้าจอเนี่ย เออเออเดี๋ยวในตัวในตัวก็มีด้วยว่ะลืม ตัวทีครับ ทำไม่เป็นครับ ส่วนนี้เหรอ อาร์ พี จี แต่กดแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาส่งทีหลังเชียยังผิด อือฮึ แล้วก็เซิร์ฟเวอร์นี้คือมันนี้แหละ เผื่อใครอยากรู้ชื่อผมใน Minecraft ก็ชื่อนี้เลย Q Q ตัวใหญ่นะ Q ตัวใหญ่นะคำเตือน Q ตัวใหญ่ Q แล้วก็ U E U แปดสี่สองเก้าแค่นี้ส่วนนี้คือพวกพร้อมเพื่อนผมส่วนไอ้เพื่อนผมที่เล่นประจำคือไอ้ฟุก คือชื่อมันนะ คือมันอยู่ไหนว่า มันอยู่ไหนว่า อ๋อใช่ อันนี้ชื่อน้องน้องเพื่อนผมนะ ชื่อน้อง คือมันชื่อเฟิร์น เป็นน้องของไอ้โฟกหรือน้องเพื่อนผมโซนนี่นิว เพื่อนผมเหมือนกัน หาชื่ออันนี้คือเป็น ไอ ดี เก่าของเพื่อนผม แต่เกิด แต่ได้เปลี่ยนเวอร์ชั่น คือของผมโหลดจากลิงก์ไม่ใช่โหลดจากของแท้ จึงเพื่อนผมจึงจึงต้องสมัครใหม่ส่วนผมเราไม่ต้องสมัครใหม่สาเหตุ เนื่องจากผมสามารถเซฟได้ นี่แหละชื่อ นี่นี่นี่ ไอ เอออันเนี้ยเนี่ยอันนี้ไอที่ผมทำเป็นรูปรูปวงวงไว้เนี่ย ไอ ตัวใหญ่หมดนะ อันนี้ตัวใหญ่หมดนะ G O D Z I L L A สองหนึ่งเก้าเก้าสี่ นี่ชื่อเพื่อนผมในปัจจุบัน เดี๋ยววันนี้จะพาทัวร์แล้วก็ แล้วก็แล้วก็แล้วก็พาไปดู mod ต่างๆในเซิร์ฟ ว่ามี mod อะไรบ้าง เอ่ม ไม่แน่ใจว่าลง mod สิ่งนั้นหมดเปล่าวะ คือ เออ ไอตรงเนี้ยผมใครคิดว่าจะทำอะไรก็พิมพ์มาหมดแล้วครับ เออใช่ ผมมีอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวพาไปดู คือ คือมันควรมีคลิปก่อนนั้น แต่คลิปมันเสียแล้วครับ อ่ะ เพื่อ ซีดเหรอเราแบบก็เดี๋ยวขอเข้าไปบอกซีดก่อน ซีดก็นี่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 เนี่ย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 ไอตัวเลขเนี่ยลบเจ็ดเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์เนี่ยเออใช่นั่นแหละ ก็หยุด stop คลิปแล้วก็แคปรูป หรือจดใส่กระดาษแล้วก็ไปใส่ แต่ถ้าโค้ดมันเกิดมามันจะไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เออดินดินดิน มันจะเป็นอย่างนี้ ใช่ มันมีข้างล่าง และก็คือ ผมได้ใช้คำสั่งทำให้มันเป็นอย่างนี้แหละ ก็ ก็ก็ก็ผมแจกแมปจะเป็นอย่างนี้ มีพวกสวนสาธารณะ มีฟาร์มวัว มีคอกวัว คอก คอก คอกหมู คอกแกะ คอกไก่ วัวเห็ด ก็มี แต่ผมขอจัดการไอ้นี่ก่อน ไอ้เหี้ยลงมาร้องเพลง คือมอสคือมอสปืนนี้ยังไม่สมบูรณ์นะครับ ไม่ใช่ผมสั่งนะคนอื่น นี่ไก่ ไอ้ตรงนี้จะเป็นร้านค้าแบบว่าตรงนี้ที่ขายไอ้ตรงนี้ที่ขายอาหารส่วนตรงนี้อ่ะที่ขายไอติม คือผมวางแผนว่าจะเวียดจะมาแต่ผมขอเอาบาเรียมาด้วยกัน ทางเดินออกจากสวนสาธารณะคือจะเป็นถนนยาวเลย คือก็คือใครสนใจเข้าร่วมก็คือ ก็คือเข้าแชทเศรษฐพงศ์การสมเกียรติครับ คือเข้าแชทเศรษฐพงศ์นะครับ หรือแชทหรือหรือแชทกลุ่มของผมก็คือแชทกลุ่มฮากิวากิ ชื่อคุ้นๆใช่ไหม ฮากิวากิจากเกมป๊อปปี้เพลย์ไทม์ไง ก็ผมก็คอยติดตามอยู่ว่ามันมันถึงมัน chapter สามมาตอนไหน คือ chapter สองกับ chapter หนึ่ง เพื่อนผมกับเพื่อนได้เล่นไปแล้ว มันไม่ใช่ของแท้นะเป็นเป็นเล่นฉบับของ Roblox ก็มีการใกล้เคียงอยู่และล่าสุดก็เลยก็พยายามหา Five Nights at Freddy's จนถึงตอนจบ ก็คือล่าสุดคือที่ที่ที่เล่นจนถึงล่าสุดก็คือไปถึงนะซ่องเฟรดดี้เสร็จก็ขึ้นหน้าลิฟต์ไปหา ห้องล็อกซี่นั่นแหละ map นี้ผมได้มาจาก map เก่าของเพื่อนผมที่ผมที่เพื่อนผมเล่นกับน้องเพื่อน ที่น้องเล่นกับน้องแล้วไม่ชวนผมผมก็แคปรูป seed เอาไว้ ไอ้ตรงนี้แหละคือจุด เออใช่ seed นี้ผมก็เล่นมาครับฟิโลนะ seed นี้ผมเล่น แต่ทุกคน แต่ว่าผมเล่นไปนานแล้ว ผมได้อุปกรณ์เพชรเรียบร้อย แล้วผมก็ไปฆ่ามังกรเรียบร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมค่อยเริ่มซีรีส์ เดี๋ยวผมค่อยเข้ามา นะครับ เสียงปืนอาจจะดังนิดนึงนะครับ มา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเคลียร์พื้นที่ทำถนนแล้ว แล้วกัน ไออธิบายก็ผิด คือผมอาจจะพูดคำหยาบนะครับ ผมผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เป็นคำติดตัว เดี๋ยว อาร์ พี จี มันอยู่ในนี้ในนี้ได้ไงเนี่ย เออ ปล่อยไปเถอะ หลังจากนั้นเราเราก็ต้องเก็บของพวกนี้อยู่ดี เราจะเราจะต้องเก็บของเอาไว้ในนี้แหละ ทีนี้เอาเก็บโอเคเรียบร้อย ให้เราเคลียร์พื้นที่ เอ่อเอาเสาเก็บก่อนเดี๋ยวค่อยสร้างทีเดียว อ่ะวิทางเดิน สามบล็อก เอ่อ เออมันอันนี้ต้อง โอเค ทางเดินสามบล็อก คือกว้างสามบล็อก ยาวเท่าไหร่ก็ได้ แล้วก็ตรงนี้ขุดลงไปสองบล็อกนะครับ แล้วก็ใส่อย่างนี้เลย ก็คืออย่างนี้ หนึ่ง สอง หนึ่งสองใส่ปุ๊บก็ใส่ว่าคอนกรีตสีแล้วก็ใส่ใส่แบบนี้ คือใช้เป็นคอนกรีตเหลือแล้วก็ได้ที่สีขาวๆดำๆแต่แต่อย่าดำมากนะ ก็สีขาว ซึ่ง ซึ่งผมมีอย่างนี้ใช่ไหมถ้าทำอย่างนี้มันดูเหมือนผิดปกติใช่ไหม คือผมอะไรถ้าทำอย่างนี้ใช่ไหมหนึ่งสองสามแล้วก็เป็นหนึ่งสองสามแบบนี้ขาวดำขาวสามบล็อกดำสามบล็อกแล้วก็ขาวสามบล็อกอย่างนี้สลับไปเรื่อยๆก็แล้วก็ แล้วก็อย่างนี้แหละ แล้วก็ต่อมาอีกสามบล็อก มันจะใช่เอาบล็อกสีด้วยเพื่อเพื่อทำเป็นแบบว่าตรงไหนตรงกลางเลย และไอ้ข้อนี้ก็ทำเหมือนกันเลย เอ่อขุดข้างก็ได้ถ้าไม่ก็ ก็ต้องขยายดู คือแบบเนี้ยจะเป็นสตอรี่ด้วย ถ้าใจเข้ามาร่วมกันสร้างผมก็ไม่ว่าอะไรแต่คำเตือน ถ้าสร้างแล้ว คือจะต้องให้ผมไปดูสถานที่แถวนั้นและวิเคราะห์ว่าควรสร้างถนนตรงไหน ไม่งั้นอาจจะเกิดปัญหา อืม แล้วถ้าใครอยากเขียนชื่อก็คือ คือต่อตรงนี้ได้เพิ่มเลยนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหาคนมาช่วยกันทำให้ให้เป็นแบบว่าที่ตั้งโชว์อะไรประมาณนี้ นะครับท่านผู้ชม ใครสนใจทำในเซิร์ฟนี้แต่ขอให้เป็นเมืองนะครับ ก็เชิญได้ครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม แต่ผมแต่เข้าได้ไม่เกินห้าคนนะครับ บอกง่ายเข้าไม่ได้เข้าได้ไม่เกินสามคนคือผม แล้วก็อีกสามคนนั้นเป็นสี่ใช่ไหมแล้วก็เพื่อนผมอีกอีกหนึ่งก็เป็นห้า แต่ถ้าผมเจอคำสั่งแบบว่าสามารถเพิ่มให้เข้าเยอะได้ก็อืมอีกเรื่องหนึ่ง เฮ้ย เมื่อท่านผู้ชมครับเมื่อกี้ผมเห็นเห็นหีบสมบัติอยู่แถวนี้นะ เฮ้ยทำไมตอนผมเนี่ยถือตอนผมไม่เจอวะ ทุกคนใส่นี่คือแร่อะไรทองแดงครับน่าเป็นเจ็ตแพ็ค เออใช่ผมมีนี่ ทุกคนเคยเห็นช่องดีไหมที่ข่าวแบบว่า ไอ้คนไล่ล่ามันกดกดย่อแบบรัวๆซึ่งในในโทรศัพท์หลายคนคิดว่ามาทำไม่ได้แต่ความจริงทำได้ แต่เราต้องเกมโหมดหนึ่ง ที่ทำคือเราต้องเราเกมโหมดหนึ่งเสร็จปุ๊บเรากดบินขึ้นมาไม่ต้องสูงมากแล้วก็กดลงซึ่งเราจะเห็นได้ว่ามันไม่ไม่ได้หยุดบิน เราสามารถบินต่อได้ พอเรากดมันก็ย่อเพราะฉะนั้นพอเรากดรัวมันมันก็ย่อพอพอเราพอพอเราแบบเราต้องกดรัวๆแบบเนี้ย มันก็ย่ออย่างนี้เลย สุดยอด เพื่อนผมว่าไงเนี่ยท่านผู้ชม แล้วใครมีคำแนะนำก็มาบอกได้นะครับ ผมผมไม่ได้ว่าอะไรหรอก ยกเว้นทำอะไรผิดพิลึกพิลานอะ คือถ้าถ้าสร้างลูกนี้ก็ก็มาปรึกษาผมนะครับ ก็คือผมเป็นนักสร้างแหละ ส่วนเพื่อนผมเป็นนักเอาชีวิตรอด แต่ถ้าเอาผมกับเพื่อนมาเปรียบเทียบกันก็คือ การ คือก็ก็ก็เท่ากันแหละ ก็คือช่วงแรกผมตอนที่ผมเล่นกับเพื่อนคือเล่น Minecraft ชีโร่เหมือนกันนั่นแหละ และเกิดการบังเอิญก็คือผมฝันเห็นคือคือหลังจากตั้งแต่คืนนั้นผมฝันเห็น เอ ซี ซี ในแมตช์นั้น ซึ่งผมเล่นในเวอร์ชันหนึ่งจุดเก้าอยู่ตอนนั้น จึงแล้วพอแล้วพอตื่นมาไปโรงเรียนเสร็จปุ๊บกลับมาบ้าน แล้วก็ทำนู่นนี่นั่นเสร็จ แล้วก็ขึ้นขึ้นมาบ้านแล้วก็เล่นกับเพื่อน แล้วก็โทรคุยกัน ก็ก็ขุดหาไปเรื่อยแล้วก็มาเจอไอซี พอมาเจอไอซีตอนแรกยังไม่แน่ใจผมเลยก็ ผมเลยขออนุญาตผมเลยได้ทำการเกมวันหนึ่งไปเช็คให้ เช็คแล้วก็ได้ข้อสรุป คือผมได้เกมวันหนึ่งแล้วลองแค่มาดื่มดูก็ชัดเจนเลยคือ เอส ซี ซี เออใช่ผมลืมบอกมันมีอีกแมปหนึ่งนะ คือแมปที่ผมบอกไปเมื่อกี้ที่เล่นชีวะผมได้คัดลอกซีดมา ก็เนื่องจากว่าผม จากผมคัดลอกซีดมันมาใช่ป่ะ ผมก็สร้างเมืองและบ้านแรกผมได้ทำการถูกอัปเกรด คือบ้านหลังแรกในในเซิร์ฟนั่นแหละผมได้ทำการอัปเกรดโดยการ ทำทำทางลงไปใต้ดินเพื่อไปหา เอ ซี ซี ซึ่งในช่วงเวลาช่วงเวลานั้น ผมเรียนอยู่ชั้นม หนึ่งเทอมหนึ่งนะครับ ดันเป็นโควิด ใช่ครับ ตอนนี้ผมไม่เป็นนะครับ ผมหายแล้ว หายนานแล้วครับ หลังจากไอตอนที่ผมไปเนี่ย ผมไม่รู้จะทำอะไรดี มีแค่ส่วนใหญ่คือเล่น Roblox map สงคราม ทางสงครามญี่ปุ่นกับสหรัฐทางเรือและทางอากาศ กับอีกอันหนึ่งคือมาสร้างเมืองใน map นั้นนั่นแหละ และเพื่อนผมอะสร้างสร้างแบบว่าสร้างฟาร์มสัตว์ อ่าก็สวยนะ เป็นหลังคากระจกสายรุ้ง แต่ยังสร้างยังไม่เสร็จ คือผมดัน เป็นโควิดก่อน จึงเพื่อนผมจึงไม่ได้เข้ามาเลย ผมก็ทำการทำให้แล้วก็แคปรูปส่งไปให้เพื่อน และเพื่อนผมก็มาถามมากเลยสร้างร้านไฟในเฟดดี้ในในเซิร์ฟนั้น ซึ่งผมก็ช่วยกันสร้างเลยเพราะเป็นคนชอบเหมือนกัน บางพูดถึง Five Nights at Freddy's ปุ๊บ เดี๋ยวก็ต้องมีหลายคนมาเข้ามานี่หรือหรืออะไรวะที่เล่นเป็นปะครับ คำตอบ ผมผมก็ต้องบอกว่าผม ผมก็เพิ่งหัดเล่นนะครับ Five Nights at Freddy's เนี่ย ก็คือหลักผ่านมาหลาย ผ่านมาหลายผ่านมาผ่านมานานมากและผมเพิ่งมาเล่น ก็คือเพื่อนผมเพิ่งไปเจอเพื่อนผมเพิ่งไปเจอลิงก์แบบว่าแท้ของมันอ่ะ ก็ก็ก็ยังติดตาม ซึ่งไอ้ภาคล่าสุดที่ผมเล่นคือภาค เนื่องจากผมโอ้โหต้องผมซ่อนจากภาคหนึ่งก่อน คือถ้าใครคือย้ายไปมาหมดนะไม่ไม่งั้นฟรีตี้จะมาหาคุณ เสียดายที่ตอนคุยกับแชทกับเพื่อนอยู่ไม่สามารถไม่สามารถได้ยินเสียงได้ก็เสียดายตรงนี้แหละ และที่ตอนไปที่ผมสามารถลงคลิปได้ไม่เกินสิบห้านาที แต่นี่เกินมาสิบหกนาทีแล้วครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ยังไว้วางใจ ก็ประมาณนี้แหละเออเซิร์ฟเวอร์เหรอ เดี๋ยวตัดไปไอ้ไอ้ที่ผมว่าท้ายคลิปจะมีอะไรนั่นแหละโอเคไป โอเคท่านผู้ชมผมมาแล้วครับ ก็คือมันเป็นช่องเก่าผมเออช่องไหนวะ ช่องเก่าผม อันนี้คือช่องที่ผมติดตามมาทั้งหมดนะ อืม อ่ะเนี่ยผมก็ค่อยเลื่อนเลยแล้วกัน เนื่องจาก ถ้าผมได้เปลี่ยนโทรศัพท์ ผมจะได้ดูได้ว่ามีช่องอะไรบ้าง อืม แป๊บนึงขอหาก่อน ผมผมติดตามเยอะมาก เป็นบุคคลที่ติดตามเยอะมากเลย ช่องดังๆอย่างเช่นดีมอะไรเงี้ย ดีมคุงก็มี คือในที่ผมเป็นคนที่ชื่นชอบเนื้อราวไททานิกปัจจุบันก็ชื่นชอบเหมือนกันแต่แต่ชื่นชอบน้อยกว่าเดิม เนื่องจากถ้าชื่นชอบมากก็ ก็จะมีข้อความ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับไททานิกเยอะ แล้วก็เพื่อนจะไม่ค่อยเข้าหากัน เลื่อนนานแล้วเนี่ยดีมดีม เนี่ย H T M S Q ทานิ หรือแปลไทยคือเรือหลวงคิวทานิตอนนี้ผู้ติดตามสิบเก้าคนนี่สี่แปดรายการเป็นช่องเก่าผมนะครับ คลิปไอคลิปล่างสุดหลายคนคิดว่ามัน มันเป็นผมไปเล่น Poppy Playtime เป็น chapter สองของจริงความจริงไม่ใช่ มันเป็นคลิปตัวอย่างเฉยๆ
แม่ไม่ทราบแม่ก็
อือ เออใช่ผมนะได้ที่ทำฟาร์มคอนกรีต ทรายก้อนกรวดและทั่งตีเหล็กในมือถือ ซึ่งและนี่พาทัวร์ไททานิกสาม ทำไมล่ะผมไม่ได้ใช้คำสั่งนะครับไม่ใช่
ผมยังไม่ถึงไหนเลย
คำสั่งนะสินะ
และที่ผมทราบเล่นหลายรอบมากแต่เมื่อวานตอนเล่นประมาณรอบสามรอบแต่เล่นสองสามรอบอะ
คือ skin คือตอนนั้น skin ผมยังเป็นอย่างนั้นอยู่ คือ
หนึ่งถึงสองรอบนั่นแหละประมาณนั้น
ผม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 
ห้าร้อย
สิบห้าเออใช่สองวันนั่นแหละ ซึ่งคลิปนี้อันหนึ่ง
ห้าร้อย
วันที่แปดเม เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงเก้าเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าผมนั่งสร้าง
สิบห้าที่
ได้ประมาณนั้นอะคิดดูแล้วกัน ประเด็นผมนั่งสร้างคนเดียวเลยเพราะนะเพราะในตอนนั้นยังไม่มี ไอ ดี นี่ Minecraft ชีรอดคือเป็น Minecraft ชีรอด แหละเออใช่ผมลืมบอก Minecraft ชีรอดบางครั้งผมจะมีเพื่อนมาเล่นด้วยนะครับนะ นั่นแหละผมจะไม่มีเสียงมันจะไม่มีเสียง นี่คือมินิเกมที่ผมไปเล่น คือสกายล็อก อี หนึ่ง คือผมได้นั่งฟังก่อนหน้านี้ และนี่คือคลิป อี พี สี่นะครับ I S M P
ก็ ตัดหญ้าเสร็จเดี๋ยวผมจะทำการ
แต่
ทำ
แต่ Minecraft ที่ใช้อัดคลิปดันใช้งานไม่ได้ต่อไปในตอนนั้น ผมเลยหาไปมาแล้วก็ได้เกมอันนี้ เนี่ยเนี่ย นี่เนี่ยไอไอเกมไอเกมไอเกมนี่มันต้องแทนเนี่ย
Shopee ช็อปมา
โทษทีโฆษณา นี่เนี่ยไอไอเกมเนี่ยไอ C R A S คือเกมที่ใช้งานไม่ได้ซึ่ง พอเนี้ย M M I K อะไรนั่นแหละใช้งานได้แล้วผมก็มา มานั่งสร้าง
เจอตาย
เมื่อก่อนผมก็ใช้ เมื่อก่อนผมก็ ก็ผ่านไป แล้วคือที่ของผม ที่ถึงจะเปิดแล้วครับผมก็มานั่งสร้างนี่ต่อ นี่นี่คือคลิปตัวอย่างการสร้างเมืองผม ตอนแรกผมคิดสร้างเฉยแต่ก็ แมปบังพังแมปดันพัง นี่มาครับช่วง อี พี ที่สาม และนี่คือจุดกำเนิดที่ผมใช้เครื่องหมาย
เดี๋ยวลง
และนี่คือจุดเริ่มต้นที่ผมได้ใส่เสียงเพลง และนี่คือของแท้ ก็คือตอนนั้นผมยังมีเยอะมากเลย นี่ไหมครับ พับจี ที่ อี พี สองก็ ก็มีและนี่คือคลิป แอนิเมชัน ตอนแรกผม บอกง่าย of the of the Titanic สาม คือเป็นแมปจำลองที่ผมสร้างขึ้นมานะอันนี้อันนี้ไม่เคยเกิดเหตุการณ์นะอันนี้คือผมสมมุติ ผมอาจจะทำ ไม่ค่อยสวยหน่อยครับเพราะผมเพิ่งเพิ่งทำเอง ก็ โอเคไปดูต่อ คลิปนี้คือสอนสร้างอะไร เออนี่ไง
จะต้องร
ไอคลิปเนี้ยเอาจากช่องใหม่เลยคือผมอาจคิดจากช่องใหม่แล้วไปใส่ ช่องเก่า
ดูอีกที
คลิปนี้เป็นคลิปเป็น
ดูผิดทีครับท่านผู้ชม
และนี่ก็คือ มีตอนแรกๆได้ได้ผมเล่นเกมนี้ ได้เขาอยู่ได้ลิงก์อยู่ได้ อืม ก็คือเขายังไม่มี ก็คือผมลืมใส่ลิงก์ขอขอโทษนะครับ อ่ะพอมาช่องผมก็คือนี่แหละ ต่อสู้ Minecraft ชิรอน อี พี สาม Minecraft ชิรอน อี พี สอง Minecraft ชิรอน อี พี หนึ่ง สอนทำเรือในเมลาเพกาวเอาชีวิตรอด ใน เดอะดอ ซึ่งตอนคือผมจะบอกง่ายคือผมผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วแต่ผมอยากลงกลับมาเล่นต่อ นี่คือคลิปที่ผมสปีดแล้วกับเพื่อน คลิปนี้เราไม่มี เดี๋ยวทุกคนแล้วฝากติดตามไอ้ช่องช่องนี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกำลังใจให้ผม เป็นอย่างดีเลยนะครับ และผม ผมขอแนะนำตัวผมชื่อคิวครับ อันนี้ก็คือสรุปหนัง ไททานิกสองหายนะเรือเรือนรกชื่อหนังนะ ซึ่งอันนี้เป็นการต่อสู้ก็ ก็ทุกคนจะไปทุกคนไปดู โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดข่าวสารจากคลิปจากช่องเราด้วยนะครับ และผู้ติดตามช่องใหม่ของเรานี้ ยังมีแค่สี่คนอยู่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ถ้าทุกคนติดตามผมก็จะมีกำลังใจด้วย ด้วยนะครับ และผมสามารถโพสอะไรได้แล้วตอนนี้ ช่องผมยังหาวิธีใส่ไม่ได้ตอนนี้ ก็สับก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ บาย